นี่ฮะ ก็มี <laughs> รถ สองแถว สถานีขนส่งที่2กับขนส่งที่1นี่ฮะคลาสสิกมากเดี๋ยวไปด้วยครับ
ไปไหนจ๊ะ
โอเคบขส1ครับ โอเคไป ออกพอดีเลยเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปใหม่ นี่ ขากลับ
15 บาทจ้ะ
ครับผม5 บาทนะครับ ขาไปนะครับก็จุดที่2เราจะไล่ลงมาเรื่อยๆ นะครับผม น่าจะลงแถวๆนี้แหละ จุดที่6จุดที่7นี่ฮะถ้าไปต่อรถหาดป่าตองเนาะนักท่องเที่ยวก็ จะต้องต่อรถคันนี้แหละ ไปต่อรถ ที่ สถานีขนส่งแห่งที่1เนาะ ที่จะไปหาดป่าตอง อ่ะโอเค รถสองแถวของอบจ.ภูเก็ตนะครับผมก็นั่งจาก บขส.แห่งที่2นะครับผมเนาะก็ มาถึงโรงแรมที่พักของพงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพงจะขึ้นไปบนเขานู้นด้วยแหละ อ่ะเดี๋ยวหาโรงแรมเอ้ยโรงแรมเนี่ยนะโอเคน่าจะอยู่ด้านหลังนะน่าจะตรงนี้แหละก็คือเดี๋ยวพงจะเข้าโรงแรมก่อนนะครับวันนี้ก็คือ พักแบบสบายๆเนาะแล้วก็วางแผนมาก็คือมีรถวิ่งผ่านพอดีเลยเนาะก็สะดวกสบายในเรื่องนี้เดี๋ยวเข้าโรงแรมนะครับผมเข้าโรงแรมแล้วก็เดี๋ยว ไปพักก่อนเอาของไปเก็บก่อนเดี๋ยวจะไปไหนต่อไปนะครับเดี๋ยวตามพงไปทำภารกิจนะแล้วก็พาเที่ยวในภูเก็ตต่อไปครับเพื่อนๆ